สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ท่านกำลังรับชมในรายการ DEL Gamer TV กันอีกเช่นเคย วันนี้ก็จะมาเอ่อตอบคำถามนะฮะ ใน channel ของเรา เออนะฮะ นี่ตอนนี้มีผู้ sub สามสิบหก แล้ว เย่เรามาเริ่มที่คลิปแรกเลยนะฮะ ถ้าไม่มีจะขอข้ามไปเลยนะฮะ ไม่มีครับ ข้าม คลิปต่อไปครับ ไม่มีครับ คลิปต่อไป เอออะไรเนี่ย ดีแต่ติดตรงไม่มีเสียงพูด ก็ผมหาโปรแกรมอยู่เลยได้โปรแกรมนี้นะฮะ บันนี่แคม เยี่ยม ไล่ทีละคลิปเลย ไม่มีอะ
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ
ไม่มีครับ ไอโอนี้เยอะแล้วครับ
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วย
เออ ใช่ มันดาบผมกาก ใช่ มีดาบไม่ใช้ โอเค ไก่แทนที่จะเลือกสาย โอเคครับ อ้อ ผมก็บอกอยู่นะว่ามือใหม่ ก็คงรู้นะ อันนี้ก็น่าจะไม่มี ก็ไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ไม่มี ต่อไป อันนี้ก็ เออ ไม่มี
ก็ส
ส่วนฟีฟ่าก็แป๊บหนึ่งนะฮะ อดใจรอกันหน่อย อันนี้ก็
เอาเลย
แง้เน็ตกะเน็ตตกเชียวเออครับตก
เอาเลย บิว
ใช้ไม่เดียว เออ อันนี้ก็ intro นะฮะ ยังไม่มีคนดูอีกเหรอครับ นี่คือยังไม่มี ต่อไปครับ อืม อยากได้สามสิบอยู่ อยากได้ อยากได้ ครับ เออ ถ้าใครอยากได้ก็มาร่วมกิจกรรมด้วยนะฮะ อันนี้ก็หนุกดี เออ หนุก อ่า นี้ อืม จ้า เออ จ้าครับ อันนี้ครับ คน ขับ นี่ครับ
สวัสดีทุกท่านด้วยนะจ้าท่านกำลังรับชมในรายการ DEL GAMER TV กับอีกเช่นเคย
เอาจริงดิ ครับผมท้าคุณ ไม่แลก เออ นี่ มี ง
สวัสดีทุกท่านด้วยนะจ้าท่านกำลังรับชมในรายการ
ง
DEL Gamer
กดไลค์
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในรายการ DEL Gamer TV กันเช่นเคย
อ่า
ที่ไม่ได้อัด
อันนี้ก็ ไม่มี
ปึ๊บ
นี่ก็
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ
ไม่มี
ตอนนี้
นี่ก็
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในรายการ
ไม่มี
Del Game
นี่ก็
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ท่านอยู่ในรายการ Del Gamer TV กันอีกเช่นเคยวันนี้ก็จะมาโปรโมท
ฮ่าฮ่า กะวะ
channel อีก
เราไม่กด
เช่นเคยนะฮะ
ซับกับวะ
ท่านที่สองก็คือนี่นะฮะ
ที่ เหมือน channel เขากากครับ
แปะ
แต่ก็ไม่เป็นไรนะผมไม่ได้ด่า ส่วนถ้าใครอยากให้ตอบคำถามก็ พิมพ์ในคลิปไหนก็ได้นะฮะ แค่ พิมพ์ว่า เออ แบบนะครับ แฮชแท็ก ตอบ แล้วก็บลาบลาบลาอยาก ถามอะไรก็ถามเข้ามาได้นะใน คลิปที่ต่อจากคลิปเนี่ยเออคลิปเก่าผมจะไม่อ่านแล้วนะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์แต่ที่สำคัญเลยกด subscribe สำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสวัสดีครับ